แทนได้เลยจ้ะ เงินสดไหม อันนี้ค่ะ คูปองขั้นต่ำ200หนึ่งใบนะจ๊ะใครที่มีเบอร์แล้วพี่นั่งรอเรียกตามแถวนี้ได้เลยนะจ๊ะ
เดินตามเขามาติดๆเลย
การค่ะพี่ เอาเบอร์ยื่นให้หนูนะคะจ้ะ
คิวแรกคิวแรก
ปลาร้า 250 บาทจ้า
บัตรคิวแรก
อ้าวบินที่หนึ่งสั่งปะ บินที่หนึ่งไปนะไม่มีเหรอ
นี่ เธอต้องหยิบไปดิ
ฟิวเหรอ อ๋อนี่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 
ไว้
<laughs>
พี่เขาอยู่นี่นะเขาตามวัดมาตั้งแต่วัดไปเอาคูปองเมื่อกี้นะ พี่เขาบอกว่ากำลังจะแจกแล้วค่ะ โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรียกตามเบอร์ได้เลยนะจ๊ะ
ไม่ได้เอากลับ
วนๆมาได้
อันนี้เขาเรียกไข่อะไรอ่ะ
ไข่แมงดาไข่แมงดาแล้วก็ไข่ป
แล้วเนี่ย
ู
อ๋อไข่แมงดาไข่ปูไข่เค็ม
โอเค เอาอะไรอ่ะ
200
อืม มาแล้ว
ดูในเพจเขา
พี่ฝนโทรศัพท์พี่ฝน เพราะวัดจะเอาถ่ายรูปแบบ
ถ่ายรูปไหมของใครของพี่เหรอ
อืม โอเค
โอเคขอบคุณค่ะเขามา
เฮ้ไปค่ะแล้วไปแกะค่ะ แล้วไปแกะแล้วไปแกะ
น้ำยำ
น้ำยำปลาร้าด้วย
อืม <laughs> อืม
จับฉลากมา10 บาทอะ แหมเห็นก็ได้ตู้เย็น
เอาคุกดิ
ความโลภเข้าตา
เดี๋ยวได้ตู้เย็นปุ๊บโอนกันคนละ100เลย
เอานะ มันมีปูด้วยเว้ยเป็นตัวแบบ
เขาให้ปิดฝาแล้วเขย่าไม่ใช่เหรอแม่
เอาเหรอ ใช่เหรอ
จ้ะปิดฝาแล้วเขย่าเขาจะมีฝามาให้ทำไมล่ะ
เขย่าให้ดีเด้อ
หรือจะคุก
มันต้องคลุกเปล่า
ตามไม่ได้เลยเว้ยเอานี้
เขย่าข้างๆอ่ะเขย่าข้างๆเขย่าไปมาให้น้ำมันร่วงเออนั่นแหละ
สนิทนะ ปิดให้สนิทนะไม่สนิททุกขั้วนะ
ถูกต้อง เขย่าเข้าไปเอาสูงต่ำแทง สูงต่ำว่ามา สูงต่ำ น้ำเต้า นั่นแหละเขาเออนั่นแหละ นัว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 
เปิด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 
จ้
อ้าว
นัว
า
6 4 เอียว
นัว
ช้อนจ้าช้อนจ้า
นี่ไง
ครัวละคันจ้าครัวละคัน
6 4เอียว
วิวไปกับตากับ
มีทั้งหมด5 คัน
เล่นตรงนู้นอะไปปะ ไป
ตี้หลบก่อนเลยขอนั่งก่อนโอ้โถ้
เออเฮ ยไข่
โอ้ไม่กลับมาพอลูก
มา ลองดิลองดิ
ลองซิคอนเทนต์ดิคอนเทนต์
ม่อนก่อนเลยอ้วน
อ้วนเอาม่อนก่อนเลยเหรอ
วิวไปเป้าเนี่ยเขาไปนู้นกัน
อุ้ยไหนม่อนน่ะ
ไหนม่อนอยู่ไหนอะม่อนไปแล้ว
เฮ้ยเอาแก้ว
ม่อนมีม่อนอยู่
มันไปอยู่ข้างล่างแล้ว
ม่อนคนละชิ้นม่อนคนละชิ้น
ต้นมาลองต้นมาลองเร็ว
ต้นมีไข่หมึกด้วย
ไม่มีห้องน้ำนะ มีอยู่
เฮ้ยมี
5 บาท
เฮ้ยล้วงม่อนไปก่อนม่อนคนละชิ้นไปม่อนคนละชิ้นไป
เฮ้ยหวานว่ะ
เร็วเอาเฮ้ยไอ้ม่อน
ต้นมาลอง
ต้นมา
ไหนใครอะเธอ
ต้นมีไข่หมึกด้วย
มีต้นแซลมอนมันชิ้นๆเลย
ไข่
แซลมอนมันชิ้นเลย
เล็กๆไม่มีเหรอ
มา
ให้คนละทีนะนับยังว่ามีม่อนกี่ชิ้น
ไหนมอนอะ
นี่
มีโทรศัพท์ไว้
เฮ้ย
เราขอปูได้ไหม
เอาดิ บาร์บี้
เราขอปูนะ
โอ้ยม่อนกุ้ง
เฮ้ยแต่ ปูนี้นะ
ม่อนเร็วไป
ไม่กินฉันไม่กินม่อน
มา มีตั้งหลายอย่างให้กิน
ฉันไม่กินม่อน
ฟิวไม่กินยำเหรอ
เสียใจจังแต่ฉันไม่กินม่อน
อร่อย
ไม่ไปปล่อยไปมากิน
เฮ้ยอร่อย
น้องแค่ถามว่าจะไปไหมไม่ถามว่าบังคับไป
รีวิวความรู้สึกเป็นไงคะ เยี่ยม
อร่อยค่ะ
<laughs>
อุ้ย
อื
ใหญ่มากเลย
ม
เอา
กึ่งกุ้งกุ้น 400นะคะกระบะนี้
เฮ้ยเดมอนครบเนี่ย
ครบแล้วต่อ
ครบแล้วต่อนะต่อนะ
ทำไม่กินทำไม่กินมาก เอามาขอชิ้นหนึ่งเลย
เอาให้ต้นมันดิ
เอาคนละครึ่งกับแมว
อืม
ครึ่งครึ่ง
มีมันมีอีกไหมหรอ
นะคะ
นี่ขยับนั่งนี่มากูนั่งเอง
เฮ้ยปูแววี่ปู
นี่นั่งนี่มา
มาใกล้ๆแววี่มาใกล้ๆนี่
เอาอีกครึ่งนึงไปไหนวะ
ไหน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 รีวิวคนกินแซลมอนอร่อยไหมคะ
ปูไม่ต้องถามนะไม่กิน
แววี่ไง ฉันก็กินปูอ่ะ
จะไม่กินแซลมอนเหมือนกัน
เอาละกล้ามไป เตย
ข้าวโพดข้าวโพด
เตย ต้นมา
อุ้ยแม่หอยหอย
มีไข่เล็กๆป่ะที่เป็นแบบไม่ใช่ไข่
มี